สวัสดีครับร้านรังสิตทำสีล้อครับวันนี้ก็มาอีกหนึ่งผลงานครับเป็นล้อแม็ก Yamaha Aerox นะครับ ทำสีทอง Honda นะครับทำสีทอง Honda นะครับ กลางคืนสีมันก็จะเพี้ยนๆหน่อยนะครับท่านใดสนใจก็ลองแชท พูดคุยกับทางร้านได้นะครับเดี๋ยวทางร้านส่งแบบรูปภาพที่เห็นรายละเอียดสีชัดเจนให้ สี Honda มันจะอ่อนที่สุดเลยนะครับมันจะอ่อนกว่าสีมาแชทนะครับอ่อนกว่าสีทองมาแชทเยอะเลยนะครับ มาดูรายละเอียดกันขอบแม็กก็นี่นะครับเราทำสีทุกคู่นะครับทุกคู่ของทางร้านเราไม่ได้ถอดยางนอกนะครับแล้วก็ไม่ได้ปล่อยลมยางนะครับ เราใช้สกอตเทปนี่นะครับสกอตเทปปิดแก้มยางกันสีเอานะครับ บริเวณนี้เราก็งัดซีลออกนะครับปิดกันสีให้นะครับ จุบลมไม่มีสีติดแต่อย่างใดนะครับอันนี้ล้อหน้านะครับ ล้อหน้า Yamaha Aerox เดี๋ยวเรามาดูอีกด้านหนึ่งนะครับ ด้านนี้ก็เป็นด้านขันจานดิสนะครับหน้าปงหน้าแปลนต่างๆนะครับเราปิดกันสีไว้นะครับตามแบบฉบับโรงงาน ขอบแม็กไม่มีสีติดแต่อย่างใดนะครับ ล้อหน้าครับอันนี้สีทอง Honda ครับทอง Honda เดี๋ยวเรามาดูล้อหลังกันครับมาดูล้อหลังกัน ล้อหลัง Yamaha Aerox ก็จะเป็นดุมดำนะครับบริเวณนี้ก็ผมจะปิดกันสีไว้นะครับ เวลาประกอบล้อเนี่ยมันจะมีบูทเหล็กมาประกบตรงนี้นะครับถ้าเพื่อนๆท่านใดนะครับ service รถเป็นพอทำรถเป็นจะรู้นะครับมันมาประกบตรงนี้ เราก็เลยเว้นสีไว้เลยนะครับเว้นไว้ไม่ให้มีสีนะครับ กันปัญหาสีมันจะแตกลอกล่อนนะครับถ้ามันมีบูทเหล็กมาประกบเนี่ยแล้วมันมีสีบริเวณนี้เดี๋ยวมันจะแตกลอกล่อนลุกลามนะครับ ลุกลามจะเป็นการลอกล่อนยาวไปเรื่อยเปื่อยเลยนะครับเราก็เลยจะปิดไว้นะครับ ล้อหลังก็เหมือนล้อหน้านะครับสีเข้าสุดขอบแม็กนะครับ สีทอง Honda นะครับสีทอง Honda เรามาดูอีกด้านหนึ่งนะครับYamaha Aerox ล้อหลังจะเป็นดุมดำนะครับ สีทอง Honda ผมถือกล้องสั่นๆไปบ้างก็ขออภัยนะครับรีวิว มือหนึ่งถือกล้องอีกมือหนึ่งก็จับล้อให้เพื่อนๆดูนะครับนี่นะครับสีทอง Honda นะครับ ยังไงก็ฝากติดตามฝากรับชมผลงานทางร้านด้วยนะครับร้านเราก็มี3ช่องทางนะครับ มี Facebook มีเพจแล้วก็มีช่อง YouTube นะครับ Facebook เพจแล้วก็ช่อง YouTube พิมพ์ค้นหาภาษาไทยนะครับคำว่ารังสิตทำสีล้อนะครับ ก็จะเจอ3ช่องทางของทางร้านเลยนะครับพิมพ์ภาษาไทยคำว่ารังสิตทำสีล้อนะครับ ยังไงก็ฝากผลงานฝากติดตามทางร้านด้วยนะครับร้านรังสิตทำสีล้อสวัสดีครับ